โปรแกรมจิต เป็นหนึ่งเดียวกับความสำเร็จร่ำรวย ความมั่งคั่ง ความโชคดี ตลอดไป ขอให้เราทุกคนนั่งในท่าที่สบายที่สุด ปล่อยวางร่างกาย จิตใจ ให้ว่าง โล่ง สบายที่สุด ขณะที่ฟัง อาจจะพูดตาม หรือส่งเสียงออกมา หรือพูดตามในใจก็ได้ เทคนิคสำคัญคือ การจินตนาการกับคำพูดที่ได้ยิน การจินตนาการระหว่างโปรแกรมจิต ให้เรารู้สึกซาบซึ้ง ไปทั่วร่างกาย ให้ดวงจิตของเรามีความสุข ให้เรายิ้มตลอดเวลา ยิ้มไปที่มุมปาก และยิ้มไปที่หัวใจของเรา ลูกขอนอบน้อมจิตต่อความรักของพระพุทธองค์ จงไหลลงมา เคลื่อนลงมา สถิตอยู่ในหัวใจลูก สถิตอยู่ในหัวใจของทุกคน ที่กำลังฟังเสียงนี้ ขอความรักของพระพุทธองค์ ความรักอันบริสุทธิ์ งดงาม จงสถิตอยู่ในจิตวิญญาณของพวกเราทุกคน เพื่อให้การโปรแกรมจิตในครั้งนี้ เข้าถึงดวงจิตวิญญาณอย่างแท้จริง ให้พลังงานแห่งอัจฉริยภาพแห่งจักรวาล พลังงานแห่งพระพุทธเจ้า จงสถิตอยู่ในร่างกาย จิตใจ เซลล์ อะตอม สถิตอยู่ในอนุเซลล์ ในร่างกายของเราทุกคน เพราะโมเลกุลในร่างกายของพวกเราทุกคน ทุกๆโมเลกุล คือพลังงานแห่งจักรวาล พลังงานแห่งพระพุทธเจ้า ดังนั้นแล้ว ร่างกายของเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับจักรวาล อนันตจักรวาล บัดนี้เราได้ดื่มด่ำกับรสชาติแห่งชีวิตแล้ว จากการจูนจิต Mindset ผ่าน ดี เอ็น เอ ด้วยวลีแห่งปัญญาอันลึกซึ้ง เราจะปลดปล่อยแสงสว่างแห่งความรัก และเชื่อมกระแสจิต ให้ดวงวิญญาณของเราแผ่ซ่าน ไปทั่วทุกอโนธาตุ นี่คือชีวิตที่ยิ่งใหญ่ของเรา ที่ได้ค้นพบจากชีวิตจริง เราคือนักเดินทางผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ผ่านมรสุมคลื่นลม และใช้ชีวิตอย่างห้าวหาญ เราพร้อมแล้วที่จะผ่านบททดสอบแห่งโลกใบนี้ เราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราที่ผ่านมาในอดีต เพื่อไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ และยอดเยี่ยมที่สุด เพราะเรารู้ว่าชีวิตของเราคู่ควร เรารู้ว่าชีวิตของเราสูงส่งเหลือเกิน เรารู้ว่าชีวิตของเรามีความหมายต่อผู้คน และโลกใบนี้เหลือเกิน เราจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และอย่างมีความหวังที่สุด ด้วยรูปแบบของการจุนจิต Mindset ผ่าน ดี เอ็น เอ เราจะให้ความรักและความศรัทธา ถูกหล่อหลอมด้วยสติปัญญาอันยิ่งใหญ่ เราจะรักและเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ทุกคน อย่างไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น เราจะเรียนรู้สมาธิอันลึกซึ้ง ที่จะปลดปล่อยดวงวิญญาณของเรา ออกจากประสบการณ์ในห้วงอดีต เราพร้อมแล้วที่จะดื่มด่ำความอุดมสมบูรณ์ ความร่ำรวย ความมั่งคั่ง ความโชคดี มาสู่ชีวิตเรา เราพร้อมแล้วที่จะหยัดยืนประกาศเจตนารมณ์อันยิ่งใหญ่ของเราแห่งหัวใจบริสุทธิ์ และพร้อมพร่ำบอกกับตัวเองอยู่เสมอว่า ดวงวิญญาณนี้ยิ่งใหญ่และเป็นอมตะชั่วนิจนิรันดร์กาล ซึ่งก็คือดวงวิญญาณของตัวเรานี่เอง เราขอเดิมพันชีวิตของเราไว้ว่า เราจะไม่ยอมล้มเลิกสิ่งที่หัวใจเราเรียกร้องอย่างแท้จริง เราจะไม่ล้มเลิกแรงปรารถนา หรือเจตนารมณ์อันยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน เราให้สัญญากับตัวเองอย่างเด็ดขาดว่า ตราบที่เรายังมีชีวิตและลมหายใจ เราจะไม่ลืมเจตนารมณ์นี้เป็นเด็ดขาด สัตยาบันนี้ยังกึกก้องอยู่ในหัวใจของเราทุกทิวาราตรี การถ่ายทอดสัญญาณจุนจิต Mindset ดี เอ็น เอ กำลังเชื่อมโยงไปถึงหัวใจและความรู้สึกของพวกเราทุกคน ขอให้พวกเราทุกคนรู้เสมอว่า ดวงวิญญาณของเรายิ่งใหญ่และสูงส่ง ไม่ว่าจะผ่านกาลเวลามายาวนานแค่ไหนก็ตาม จงบอกกับตัวเองเสมอว่า เราไม่ได้เกิดมาบนโลกนี้ เพื่อยืนหยัดประกาศเจตนารมณ์อันบริสุทธิ์ของเรา ของตัวเราเอง เราเกิดมาเพื่อรู้สึกถึง ความซาบซึ้งในชีวิต เกิดมาในโลกนี้ ให้เป็นแสงสว่างให้กับดวงวิญญาณของเราในสายเลือดที่งดงามและแข็งแกร่ง เราพร้อมที่จะทำให้ชีวิตของเรายิ่งใหญ่และงดงาม ความอิ่มเอม ความรัก ความสุข ความสำเร็จ ความโชคดี และเชื่อมกระแสจิตให้ดวงวิญญาณของเราแผ่ซ่าน ไปทั่วทุกอโนธาตุ นี่คือชีวิตที่ยิ่งใหญ่ของเรา และค้นพบจากชีวิตจริง ไม่ว่ากาลเวลาจะผ่านไปนาน ขนาดไหนก็ตาม เราจะไม่หยุดยั้งก้าวเดิน ไปสู่สิ่งที่ปรารถนา เราจะใช้ชีวิตทุกวัน เสมอเป็นวันที่ดีที่สุด และวิเศษที่สุดในชีวิต เราจะเป็นหนึ่งเดียวกับโลกและจักรวาล อย่างไม่มีเงื่อนไข เพราะเราเกิดมาในความจริงสูงสุด สรรพสิ่งล้วนเกิดมาด้วยการหล่อหลอมตัวเองของธาตุจักรวาล แก่นแท้ที่เราค้นพบ คือจักรวาลและสรรพสิ่งที่ดำรงอยู่ในโลกแห่งนี้ ล้วนเป็นประติมากรรมอันล้ำเลิศประเสริฐที่สุด เราจะใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าที่สุดในตัวเอง จงบอกกับตัวเองว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างรู้จักตัวเองและเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง เราจะใช้ชีวิตอย่างสุขสำราญและงดงาม เรารู้ว่าเราไม่ได้เกิดมาด้วยความบังเอิญ แต่เราทุกคนเกิดมาด้วยวัตถุประสงค์ของชีวิตที่ยิ่งใหญ่และลึกซึ้ง ที่จะทำให้ชีวิตของเราได้ค้นพบกับความสุข และความสง่างามเป็นที่สุด นี่คือกระบวนการจูนจิต Mindset ผ่าน ดี เอ็น เอ เราจะทำปัจจุบันขณะให้ดีที่สุด เราจะขอบคุณและซาบซึ้งกับชีวิตของเราอยู่ตลอดเวลา จงรู้สึกเสมอว่าเราคือคนที่โชคดีและคู่ควรที่จะได้รับสิ่งต่างๆที่จักรวาลหยิบยื่นให้เรา เราจะดื่มด่ำทุกเวลาทุกนาที เพื่อเป็นผู้ให้และผู้รับในโลกนี้อย่างมีความสุขที่สุด เราจะบรรลุถึงเจตนารมณ์อันบริสุทธิ์ของเรา เราจะเรียนรู้โลกนี้ด้วยการใคร่ครวญจากสติปัญญาอันลึกซึ้ง เราจะไม่หวั่นไหวพรั่นพรึงต่อสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเรา เพราะเราได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติ รสชาติ สติปัญญา เราได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติล้ำลึก และประเสริฐที่สุด เราได้เชื่อมกระแสจิตแห่งดวงวิญญาณ ที่แผ่ซ่านไปทั่วทุกอณูชาติ ทั่วทุกรูขุมขน เราจะปล่อยวางอดีตทั้งหมดให้สิ้นเชิง เราจะกลายเป็นนักเดินทางแห่งจิตวิญญาณ ผู้ตระหนักรู้ถึงความจริงอันยิ่งใหญ่ในชีวิตด้วยความรักและความนอบน้อม เราคือนักเดินทางผู้ยิ่งใหญ่ที่ได้เรียนรู้ประสบการณ์และท้าทายชีวิต อย่างมีพลังอำนาจ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราก็ตาม เราจะผ่านบทเรียนชีวิตในครั้งนี้ ครั้งแล้วครั้งเล่า และหล่อหลอมประสบการณ์อันสูงสุดอย่างรู้แจ้ง เราเข้าใจว่าชีวิตของเราเป็นชีวิตที่สูงส่งอย่างแท้จริง เราพร้อมที่จะผ่านแบบฝึกหัดของโลก เราพร้อมเรียนรู้และหล่อหลอม ประสบการณ์อันยอดเยี่ยม เพื่อก้าวเดินไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ บัดนี้เราได้รู้ว่าชีวิตของเราแท้จริง คือความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ความโชคดี ความร่ำรวย และมันเกิดจากความรักที่บริสุทธิ์ คือความดีที่ไม่แบ่งแยก เพราะความรัก ความดีที่ยิ่งใหญ่นี้ เราสามารถแผ่กระแสความรักให้กับผู้คนได้ทั่วโลกและจักรวาล เราจะเรียนรู้วิธีการแห่งจิตและสมาธิ เพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณของเรา ตัวเราเอง เราจะใช้ชีวิตอย่างอุดมสมบูรณ์ มั่งคั่ง และมีความสุขที่สุดทุกลมหายใจ เราขอเดิมพันไว้ด้วยชีวิต หากยังไม่ถึงฝั่งฝัน และความปรารถนา เราจะไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อโชคชะตา ไม่ว่ายามหลับหรือยามตื่น เราจะรู้สึกอยู่เสมอว่า ดวงวิญญาณดวงนี้ช่างยิ่งใหญ่และสูงส่งเหลือเกิน ซึ่งก็คือดวงวิญญาณที่สัมผัสอยู่ในหัวใจของเรานั่นเอง และเราระลึกอยู่เสมอว่า เราไม่ได้เกิดมาบนโลกนี้อย่างเพียงลำพัง แต่เราเกิดมาบนโลกนี้ด้วยความสุข อิ่มเอม อิ่มเต็มด้วยพลังงานแห่งความเบิกบาน สนุกสนาน ร่าเริง และปิติสุขในทุกย่างก้าว และทุกลมหายใจ สายเลือดของเราคือสายเลือดแห่งดวงวิญญาณ ที่ผ่านดวงวิญญาณแห่งบรรพบุรุษ และ ดี เอ็น เอ ที่สืบทอดมานานนับล้านปี เราเพียรพยายาม นำมานำพาชีวิตไปสู่ความล้ำลึกและความงดงามแห่งกาลเวลา จะผ่านไปนานสักแค่ไหนก็ตาม เราจะก้าวเดินไปสู่สิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดเสมอ เราปรารถนา เราพร้อมแล้วที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล เราพร้อมที่จะเป็นจุดเริ่มต้นแห่งผงธุลีที่หล่อหลอมอนุธาตุและกาแล็กซี่ในที่สุด เราจะเป็นเสมือนแก่นแท้ของโลกและจักรวาล ที่ดำรงอยู่ในประวัติการแห่งดวงวิญญาณอันสูงส่ง เราพร้อมที่จะรู้จักตัวเองและเข้าใจคนอื่นอย่างลึกซึ้ง เราจะใช้ชีวิตด้วยความรู้สึก ขอบคุณ ขอบคุณทุกลมหายใจ ขอบคุณทุกความรู้สึกที่ทำให้เราหัวเราะ ขอบคุณเสียงแห่งชีวิต ขอบคุณดวงจิตดวงวิญญาณที่กำลังสั่นสะเทือนอยู่ภายในอย่างมีความสุขที่สุด ความสุขที่ได้สัมผัสกับชีวิตจริงและธรรมชาติอันสูงสุด เหนือสิ่งอื่นใดที่เราจะหัวเราะให้กับตัวเองอยู่เสมอ เราจะส่งความรัก ความดี ความเมตตา ด้วยหัวใจที่เบิกบาน ให้กับโลกใบนี้ นั่นเอง ด้วยความรักจากหัวใจ เมจิก บุษบา